มีแต่รถไปอะ
เออ ก็ดีแล้วไงที่เขาให้มาทางนี้ไง
นี่ไงรถสวนจะเอาเท่าไหร่รถสิบล้อเถอะ
บอกพี่ปอนหน่อยพี่ปอนนิมนต์เลย
อยากสอบถามพี่ปอนไว้นะครับผม
เออมามา
เส้นนี้เป็นเส้นอะไรนะครับ
มันไปไหนเนี่ย
คือผมโผล่มาเนี่ย ซ้ายขวาจะเป็นป่ามันป่ายาง
เลี้ยวเลี้ยว สิบ
ป่า
นะครับ
เก้ารอบอ่า
ยาง
นะครับวิ่งมาแล้วประมาณสักสิบสิบกิโลได้
ป่าไปป่ามา
เลี้ยวเก้าสิบเก้ารอบแล้ว
นะครับเลี้ยวประมาณเก้าสิบเก้ารถเขาว่าอย่างนี้นะครับ
อ๋อข้างหน้ารถติดข้างหน้ารถติดข้างหน้ารถติด
นะครับ
ถ่ายคนขับด้วย ติดมาก สังฆประสาท ตอนนี้อยู่ละหารทราย แต่ไม่รู้ตรงไหนนะ ติดชายแดน ลองของลอง ของลองอีกที เส้นรองแล้วก็มีเส้นรองแล้วก็เส้นรอง เลี้ยว โอ้โห
ข้างหน้าฝุ่นหนา
มันขี่มอไซค์เด้อ
เรื่องของเรื่องเรียกว่า
โอ้ย
เส้นรองขับครับผมเนี่ยนะฮะเส้นรอง เส้นรองเส้นรองเส้นรองขับนะครับรถติดมาก
รถวิ่งสองเลนไง รถช้ามันวิ่งช้า รถกระบะวิ่งเร็ววิ่งขวา
พี่ตุ้มอยากเข้าห้องน้ำอะพวกเนี่ยป่าเต็มเลย
เข้าไปได้เห็นโคลนแน่นอนครับ แถมระเบิดครับผม
ลงรถ
เข้าไปแล้วไม่เข้าไปเนี่ยขอโทษครับก้าวไปปั๊บนี่ผิดแดนนะครับ เนี่ย นี่ชายแดนแล้วเนี่ย
โดนจับเปล่า
ขอโทษนะครับโผล่อีกทีเนี่ยจะเป็นปอยเป็ดหรือยังไงครับไม่งง
ลองแล้วเขมรรู้เรื่องเนาะแล้ววิ่งออกมาเนาะรู้สึกเนาะ
นี่ไงที่พี่ปอนเคยบอกว่าให้ให้ลุงวิ่งเข้านี้เราไปโผล่ปอยเปตทะลุอะไรเลยเนี่ย
มาจาก
อ๋อ
เออเนี่ยแหละเส้นเนี้ยแหละ
ไปทะลุอลันเลยมั้ง.